สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องอีดำชาแนลอีกแล้วนะคะ มาเช็คพยากรณ์อากาศกันสักนิดหนึ่งค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยาเตือนนะคะ ฝนทิ้งช่วงค่ะ ปลายเดือนมิถุนายนถึงต้นเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ ค่ะเรามาดูกันค่ะสาเหตุของฝนทิ้งช่วงนะคะ ฝนทิ้งช่วงคืออะไรนะคะ ฝนทิ้งช่วงก็คือฝนที่ตกไม่ถึงหนึ่งมิลลิเมตรต่อหนึ่งวันติดต่อกันถึงสิบห้าวันนะคะ เรียกว่าฝนทิ้งช่วงค่ะ สาเหตุของฝนทิ้งช่วงก็คือร่องมรสุมเลื่อนขึ้นไปพาดอยู่ทางตอนใต้ของประเทศจีนนะคะ มีกำลังอ่อนไม่ปรากฏเห็นเด่นชัดนะคะ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังอ่อนนะคะ ต่อกันที่ภาคไหนมีโอกาสที่จะเกิดฝนทิ้งช่วงและก็จังหวัดไหนมั่งค่ะ มาเริ่มที่ภาคเหนือกันเลยค่ะ จังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน ลำพูน ลำปาง อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตราด พิษณุโลก เพชรบูรณ์ แล้วก็พิจิตรนะคะ มาต่อที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ เลย อุดร นครพนม สกลนคร หนองบัวลำพู บึงกาฬ มุกดาหาร ขอนแก่น มหาสารคาม กาฬสินธุ์ อำนาจเจริญ ร้อยเอ็ด ชัยภูมิ ยโสธร อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ นครราชสีมา แล้วก็บุรีรัมย์ค่ะ ภาคกลางค่ะ นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี อยุธยา สิงห์บุรี อ่างทอง สุพรรณบุรี กาญจนบุรี แล้วก็นครปฐมนะคะ ภาคตะวันออกมีแค่จังหวัดเดียวเองค่ะ คือจังหวัดสระแก้วนะคะ แล้วก็ข้อควรระวังนะคะ เกษตรกรเตรียมการป้องกันความเสียหายจากปัญหาขาดแคลนน้ำในพื้นที่นอกเขตชลประทานไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ